อบเลยอบอบ
ขึ้นมาเจ๊ เฮ้ยโดดตามเลย โดดตามเลย เอาขึ้นมา
ส่งไฟส่งไฟ
ขึ้นมาครับ เจ๊ครับ
อ่ะแล้วโดดน้ำทำไมอ่ะ
ก็เขาบอก ไอ้นี่เห็นก็วิ่งเนี่ยก็วิ่งกินนมเดินกลับมานั่นแหละ
ใช่เหรอ
เอาจริงๆกินขนม บ้านเนี่ยก็อยู่อันนั้นอะตรงนั้นอะเดินแล้วเดินมาจะมาดู
ตกใจ คือกินขนมอยู่แล้วตกใจ
เอาจริงๆถามเขา
อืมไปไป มาขึ้น ถ้าไม่เล่นแล้วจะวิ่งทำไม
พี่อ้วนจำบ้านที่เราเข้าไปจับนั่นได้ไหมเดี๋ยวว่าประเดี๋ยวตอนที่เราวิ่งเข้าไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะมีรถฟอร์จูเนอร์สีขาวจอดอยู่ตรงนั้นอ่ะเห็นมีตรงที่ผมจอดรถคุยกันเข้าไปทางจอดหน้ารถฟอร์สีขาว
มีไหม
สีขาวมันจะเป็นทางเข้าไปอย่างเงี้ย
ปูน
แล้วก็หักแผ่นปุ๊บเบี่ยงนิดนึงเบี่ยงนิดนึงก็วับก็มันเป็นทุนมันเป็นทุนนี่นะแต่แต่คือมันหักมุม
เยอะไหมเมื่อกี้วิ่งไปเยอะไหม
อบเลยอบอบ
ทำอะไร
ไปนั่งลง นั่งลงลงนั่งลงดิ นั่งครับนั่งครับนั่งมาเจ๊ขึ้นมาเดี๋ยวจมน้ำตาย ขึ้นมาเจ๊ เฮ้ยโดดตามเลย โดดตามเลย เอาขึ้นมา
ส่งไฟส่งไฟ
ขึ้นมาครับ เจ๊ครับ
เจ๊
ขึ้นมาเหรอครับเร็ว
แจ็คแจ็คมีทางไปต่อไหมตรงนั้นอะ
ข้างหน้าซ้าย
หมกกอผักตบไว้อะเขาหมกกอผักตบอยู่นั่นแหละแถวท้ายมือนั่นแหละ แถวกอหญ้าดูดีๆนั่นแหละเดินหน้าไปอีกเดินหน้าไปอีก
จะหนีไปไหนแล้วล่ะ
ในบ้านเปิดเลยครับ
จมน้ำไปแล้วบอกว่า ฮะ จมน้ำ
ฉันก็เพิ่งจะลงมาเนี่ย
เอ้ยปวดท้องอีกโอ้โห
ใครอะ
ไม่เห็นเขาฉันเพิ่งจะเดินลงมา
อ่ะแล้วโดดน้ำทำไมอ่ะ
ก็เขาบอก ไอ้นี่เห็นก็วิ่งเนี่ยก็วิ่งกินนมเดินกลับมานั่นแหละ
ใช่เหรอ
เอาจริงๆกินขนม บ้านเนี่ยก็อยู่อันนั้นอะตรงนั้นอะเดินแล้วเดินมาจะมาดู
อ๋อป้าตกใจ ป้าตกใจ
ตกใจ คือกินขนมอยู่แล้วตกใจ
เอาจริงๆถามเขา
อืมอืมไปไป
ตักขึ้นเลย
มาขึ้น ถ้าไม่เล่นแล้วจะวิ่งทำไม
เอาก็เดินมาพอดี
ก็เลยลงน้ำเลย
เออ
อาบน้ำเลยมั้ง
น้ำให้เลย แล้วเรียกก็ไม่หยุดด้วย
เรียกก็ไม่หยุดแล้วหนีไปทำไมอ่ะ
เอาก็ไม่รู้นี่เขาวิ่งกันก็วิ่ง
เอามามาไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวให้เพื่อนชี้ว่าเล่นหรือเปล่า
เอาถามไง
เออไม่เป็นไรน้ำใส่เหนียวเลยหนาวไหมเนี่ย
ไม่น่า
โอ้สบาย ขึ้นมาเลยครับ
โอ้ยไม่กลัวสะพานหักเลยเหรอจ๊ะ อันนั้นเราทำมาตุ๊ดไปแล้ว
ขึ้นมาเลยพี่
เออจะหาว่าฉันไม่เตือนเพราะว่าสะพานฉันไม่ดีอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ดี
เอาไปไม่กินขนม
ไม่ดีอยู่ค่ะขอบอกว่าไม่ดี เด็กยังเดินหักเลย ก็ไม่รู้ก็เดินมาเนี่ยพอ พอได้ยินเห็นเขาวิ่งกันแล้วก็เดินเขาก็แซงแซงกันมาแล้วก็เลยต้องมาด้วย
เอากินขนมอยู่เหรอ
มา
เร็วครับมา
มามามาพี่มานั่งเร็วเอาเดี๋ยวนั่งกันไปแล้วมา มาเร็ว เอานั่งนั่งนั่งลง
ไปรวม
นั่นแหละล้มอยู่ล้มอยู่
เฮ้ยหยุด
หยุดหยุด
หยุด
เจ๊ขึ้นมา ขึ้นมาเดี๋ยวตะคริวกินเจ๊ ขึ้นมาครับ
หลุมได้แล้วนะ
ขึ้นมาเจ๊ เจ๊ไม่รอดแล้วขึ้นมาเถอะ
มาเจ๊ขึ้นมานั่นแหละไฟผมสว่างขึ้นมาเร็ว
ถ่ายวีดีโอหน้าเจ๊ไว้แล้วขึ้นมาเถอะ เจ๊ครับ
ส่งไฟนู่นหน่อย
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเดี๋ยวผมจะรอรับตรงนู้น
มาขึ้นมาขึ้นมา
มาพี่มา
เอาเอาเอาคนคนโดดน้ำมาคนนึงเอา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 พี่คนแก่นะ
นี่นี่พี่เลย
เอามานั่งเรียบร้อยลงมานั่งเรียบร้อย เออมา
ครับครับครับ
มาให้ความร่วมมือจะได้เร็วๆนะครับนั่งลงนั่งลง
โอเคโอเค
นั่งลงนั่งล่าง
ลุงนั่งลงครับ
ลง
การพนันไม่เป็นไรอะไม่ต้องกลัวนั่งลงไป
ไม่งั้นใครใคร
แล้วทำไมห้องนอนหมาเหมือเขาอยู่ข้างใน
เปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยได้ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครเล่นมั่งก็บอกแค่นั้นแหละ ใครเล่นมั่งก็
เอานั่งพี่แดงนั่งนั่ง
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เดี๋ยวเขาให้กินนั่ง
กี่คนห้าคน
กินมาห้าคน
เดี๋ยวผู้หญิงคน
ผู้หญิงคนนึง